หลังจากเสร็จงานไหว้ครูของตำหนักครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วเนี่ยกลางคืนมาก็ไปเลี้ยงฉลองด้วยการแดกเหล้าแดกเบียร์ บ้าบ้าบอบอ นี่แหละครับผู้ที่ขึ้นชื่อว่าร่างทรงองค์เจ้าหรือฤาษีฤาษีหรือผู้ที่มีศีลมีธรรม หรือผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์คน หลังจากเสร็จงานไหว้ครูของตัวเองแล้วเนี่ย พาลูกศิษย์ลูกหาส่วนหนึ่งพาเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งไปเลี้ยงฉลองด้วยการแดกเหล้าแดกเบียร์พูดนินทาคนนู้นด่าว่าร้ายใส่ร้ายคนนู้นคนนี้เต้นแรงเต้นกาบ้าๆบอๆแล้วพิธีงานไหว้ครูเหมือนกัน งานไหว้ครูไม่ใช่งานหมอลำซิ่ง ที่จะออกไปเต้นหน้าประลัมพิธีออกไปไล่ลำหน้าประลัมพิธี แล้วบอกว่า องค์ปู่ลงองค์พ่อลงองค์แม่ลงองค์ย่าลง ส้นตีนเนี่ยฮะ ถ้าคำว่าร่างทรงฤาษีเนี่ย ร่างทรงพ่อแก่ร่างทรงองค์เทพเนี่ย องค์เทพเขาไม่ได้ปัญญาอ่อนบ้าบอคอแตกอย่างที่พวกมึงทำกันนะมึงฟังคำอาจารย์คิงให้ดีนะ แล้วมึงไปดู เฟซบุ๊ก ของอาจารย์คิงด้วยติดตาม เฟซบุ๊ก ของอาจารย์คิงด้วย และเข้าไปเช็ค เฟซบุ๊ก ของอาจารย์คิงด้วยว่าอาจารย์คิงมันเป็นใครวะมันถึงออกมาด่าว่าพวกครูบาอาจารย์ฤาษีหมอดูหมอผีผู้วิเศษแบบนี้ได้ แล้วไม่ใช่ว่าด่าวันสองวันแล้วด่าเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วที่ด่ามาเนี่ย ที่คอยด่าคอยว่าคอยสั่งคอยสอนคอยทำคลิปสอนให้ความรู้พวกอาจารย์โง่ๆอย่างพวกมึงกันทั้งหลายเนี่ย ตอนนี้เป็นไงอ่ะ บิ๊กเต่าสั่งเลย กองปราบรวบรวมหลักฐานผู้วิเศษหมอดูหมอผีร่างทรงฤาษีองค์เจ้าผู้วิเศษทั้งหลายในประเทศไทย มีกี่ตัว แล้วมาค่อยมาคัดแยกคัดแยกว่าไอ้ตัวไหนชอบเรี่ยไรตัวไหนชอบ หลอกลวงตัวไหนชอบทำพิธีดูดวงเสียเงินเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน ทำพิธีนู่นนี่นั่นเป็นหมื่นเป็นแสน ไอ้ตัวไหนที่ชอบหลอกลวงคนบ้างแล้วก็พวกที่ ชาวบ้านที่เสียหายต่างๆนานาตอนนี้ก็ทยอยไปแจ้งความ ไม่ใช่แจ้งความทยอยไปให้ข้อมูลหลักฐานแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี กับคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาจารย์หลอกลวง เยอะมากนะตอนนี้ข้อมูลมาเยอะมาก ไม่ต้องพูดว่าวงนอกวงในหรอกข้อมูลเยอะมาก ลำพังข้อมูลกับอาจารย์คิงก็มีเยอะ แค่เมื่อวานที่อาจารย์คิมทำข่าวลงเรื่องพวกนี้ รู้ไหมว่าทั้งพระทั้งอาจารย์ทั้ง ชาวบ้านเนี่ยส่งข้อมูลมาให้อาจารย์เยอะมาก เขาคงคิดว่าอาจารย์เป็นคนปราบปรามมันไม่ใช่ครับกองปราบนะ กองปราบเป็นคนปราบนะฮะ และไม่ต้องกลัวครับส่งมาส่งข้อมูลมาให้อาจารย์คิงนะเนี่ยอาจารย์คิงไม่เอาไปเผยแพร่ที่ไหน เก็บเป็นความลับ แล้วอาจารย์คิงก็จะคอยสืบ ให้ คนของอาจารย์คิงคอยสืบด้วยว่าไอ้คนนี้เป็นจริงหรือเปล่าคนนี้เป็นจริงหรือเปล่าแล้วรวบรวมหลักฐานไปให้ตำรวจกองปราบอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะฮะ ผู้วิเศษหมอผีหมอดูไสยศาสตร์เวทมนต์ส้นตีนทั้งหลาย ที่หลอกลวงชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายแหละ เมื่อก่อนไสยศาสตร์มีจริงมนต์ดำมีจริงศักดิ์เสกเลขยันต์มีจริง แต่ทุกวันนี้มันมีไม่จริง เพราะอะไรมันเห็นแก่เงินเพราะสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำเพื่อการเงินเขาทำเพื่อให้ตัวเอง มีความขลังให้ตัวเองมีความเก่งในด้านด้านไสยศาสตร์แต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้สนใจแล้วไสยศาสตร์มีหรือไม่มีแต่ก็สนใจว่ากูทำยังไงจะหาเงินได้เยอะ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 และก็เยอะนี่คือความคิดของบรรดาครูบาอาจารย์ ทำไมอาจารย์คิงรู้ ก็ไอ้คนที่พวกพวกกันมันก็ทำมาหาแดกแบบนี้กันอยู่ เข้าใจไหม ไม่มีส้นตีนอะไรสวดนะโมตัสสะสามจบยังผิดผิดถูกถูกอยู่เลย อาหลังสมาอิติปิโสยังผิดผิดถูกถูกอยู่เลย นี่คือความเป็นจริงแล้วครูแล้วบรรดาครูบาอาจารย์ร่างทรงฤาษีองค์เทพหมอดูหมอดาวทั้งหลายที่อยู่เป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์คิง สังเกตดูนะ ไม่มีใครมากล้าคอมเมนต์ว่าอาจารย์คิงอย่างนู่นอย่างนี้เพราะว่าอาจารย์คิงไม่รู้จริงทุกอย่างไง จำไว้นะเหมือนงานไหว้ครูตัวเองโหไปขอทานกับลูกศิษย์ลูกหาให้มาเป็นเจ้าภาพนู่นนี่นั่น พอไหว้ครูเสร็จ ก็กลางคืนก็แดกเหล้าสังสรรค์พบปะแดกเหล้าแดกเบียร์เฮฮาปาร์ตี้มั่วกันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไง สังคม เขาถึงด่าสื่อทีวีเขาถึงเอาออกมาแฉกันไง เข้าใจไหมอยากเป็นอาจารย์คนที่ดีต้องมีสมองมีสติมีปัญญามีศีลมีธรรมมีจิตสำเนียกของความเป็นคนมากกว่าคนอื่นเป็นหลายเท่า เพราะอะไร คำว่าอาจารย์ไม่ได้มาง่ายๆถ้าเขาไม่ศรัทธาเคารพเขาไม่เรียก เหมือนอาจารย์คิงก็ไม่ได้เป็นบังคับให้ใครเรียกอาจารย์คิงไม่ได้ตั้งตัวว่าเป็นตัวเองเป็นอาจารย์คิงแต่คนเขาเรียกเป็นอาจารย์คิงมันมีสตอรี่ชีวิตในการทำงานอยู่ ไม่ใช่ไม่มี เข้าใจนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์คิงก็เป็นร่างทรงมาก่อน เคยทำมาหมดแล้ว ลุยฟงลุยไฟเหยียบแก้วอมน้ำหมากพ่นน้ำไฟเนี่ยทำมาหมดแหละ ทำเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าตัวกูทำหรือตัวปู่ทำ พอเรารู้ปุ๊บเราก็เหมือนบรรลุอ่ะบรรลุในทางสายร่างทรงในสายองค์เทพกูบรรลุแล้วกูเข้าใจทุกอย่างแล้ว ไม่ได้มโนขึ้นไปเอง ชัดเจนนะผมอาจารย์คิงวัชรกาล ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องอาจารย์คิงเท่านั้น